กระทรวงพาณิชย์จับมือศูนย์ AFC หอการค้าไทยและ 6 องค์กรเอกชน จัดงาน Thai Fruit Festival 2025 ส่งเสริมการบริโภคและกระจายผลไม้ไทยทั่วประเทศ ตั้งแต่ต้นปี 2568 กระจายผลไม้แล้วกว่า 10,000 ตัน หอการค้าไทยเตรียมรับซื้อลำไย 40,000 ตัน ในไตรมาส 3 หวังกระตุ้นคนไทยบริโภคผลไม้ไทยมากขึ้น
หนึ่งสวัสดีครับ วันนี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะครับ เมื่อเช้าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ท่านจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับ ท่านได้ให้นโยบายนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือสินค้าเกษตรนะครับ ท่านบอกว่าประเด็นหนึ่งเลยก็คือเรื่องของคนไทยต้องช่วยคนไทยนะฮะนั่นหมายความว่านะครับการทำงานของกรมการค้าภายในที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นไปตามแนวนโยบายที่ท่านให้ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับพันธมิตรต่างๆ ในการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็บรรเทานะครับความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะผ่านช่องทางของ เครือข่ายของพันธมิตรต่างๆ ตลาดสด ตลาดกลางนะครับ หรือห้างนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Big C Makro Lotus นะครับ Go Wholesale นะครับ แล้วก็รวมไปถึงห้างท้องถิ่นนะครับ ซึ่งกรมการค้าภายในเราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี แต่วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าทางหอการค้าไทยแล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงพาณิชย์มาอย่างดีโดยตลอดนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับ ผ่านห้างสะดวกซื้อนะครับ หรือว่ากิจกรรมแปรรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องปลากระพงก็ดีกุ้งก็ดีนะครับ อันนี้ก็คือที่เราทำงานร่วมกัน แล้ววันนี้นะครับจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ ในการที่จะจับมือวางแผนร่วมกันนะครับ กับทางหอการค้าไทย โดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับ ในการกระจายผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรไปยังช่องทางต่างๆ ในเครือข่ายของสมาชิกหอการค้าไทย ตลอดจนนะครับ การแปรรูปซึ่งเป็น นโยบายสำคัญของทางท่านประธานหอการค้านะครับ ท่านพจน์นะครับ ในการที่จะช่วยทั้งในเรื่องของการยกระดับราคาสินค้า นะครับและในเรื่องของการที่จะช่วยพยุงราคาสินค้านะครับดังนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าการทำงานร่วมกันในวันนี้นะครับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะทำงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อช่วยผลักดันวางแผนนะครับในการบริหารจัดการนะครับโดยที่วันนี้เราจะได้สมาชิกของทางหอการค้าไทยนะครับมาร่วมนะครับซึ่งทุกท่านเป็นมืออาชีพทุกท่านมีธุรกิจครอบคลุมทั่วประเทศแล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าจะทำให้ปัญหาต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าวันนี้หรือในอนาคตนะครับจะลดลงไปนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสินค้าเกษตรไทยต่อไปครับครับผลไม้เนี่ยต้องเรียนว่าหลักๆเนี่ยนะครับก็จะเริ่มจากในช่วงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เดือน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับก็จะหมดนะครับโดยที่ผลไม้หลักในเขตภาคตะวันออกก็ได้แก่ทุเรียนมังคุดนะครับเงาะนะครับผมหลังจากนั้นจะเข้าสู่ผลไม้ของภาคใต้นะครับก็แพทเทิร์นคล้ายๆกันก็จะมีทุเรียนนะครับจาก ชุมพรนะครับมังคุดจากนครศรีธรรมราชนะครับเงาะจากสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็มีลองกองนะครับจากทางเขต3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและหลังจากนั้นนะครับอย่างมะม่วงเนี่ยมีตลอดปีนะครับแล้วก็จะมีระหว่างช่วงนี้ก็จะมีลำไยนะครับจากภาคเหนือนะครับก็คือลำพูนเชียงใหม่ดังนั้นการบริหารจัดการเนี่ยต้องเรียนว่าสิ่งที่เรามีผลผลิตเยอะเราต้องมองเป็นบวกนะครับมันอยู่ที่การบริหารจัดการซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับทางหอการค้าเนี่ยนะครับกับกรมการค้าภายในเราเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับเมื่อเราผนึกกำลังกันนะครับในการช่วยกันวางแผนในการบริหารจัดการนะครับไม่ว่าจะในการแปรรูปก็ดียกระดับก็ดีพร้อมด้วยพันธมิตรต่างๆนะครับที่เราทำมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมกับ Air Asia ก็ดีนะครับเต่าบินก็ดีนะครับหรือแผนที่เรากำลังจะดำเนินการต่อไปร่วมกับสายการบินอื่นๆหรือร่วมกับ ทาง หน่วยงานนะครับทางเรื่องของตลาดนะครับในเรื่องของอย่างเช่นเราจะทำเรื่องธงฟ้าพุ่มพวงก็จะเอาผลไม้เข้าไปเสิร์ฟด้วยนะครับโดยสุดท้ายนี้ครับอยากฝากเรียนถึงพี่น้องประชาชนวันนี้นะครับทุกสินค้านะครับต้องการการดูแลช่วยเหลือนะครับจากพี่น้องคนไทยด้วยกันถ้าวันนี้คนไทยเราหันมาบริโภคนะครับผลไม้ไทยมากขึ้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่า ฝีมือของเกษตรกรไทยที่ผลิตผลไม้เนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกวันนี้ต่อไปนี้ท่านลองสังเกตอาหารว่างจากการประชุมนะครับท่านเสิร์ฟผลไม้อะไรนะครับท่าน ซื้อกระเช้ามอบให้กันในกระเช้านั้นเป็นยังเป็นแอปเปิลสาลี่องุ่นจากต่างประเทศหรือว่าเป็นมังคุดนะครับเป็นส้มโอเป็นส้มเป็นลำไยจากเมืองไทยหรือไม่ถ้าวันนี้เราทุกคนช่วยกันตระหนักนะครับเราตระหนักถึงความสำคัญนะครับในการช่วยเหลือผมเชื่อว่าทุกปัญหาคนไทยเราแก้ไขได้ครับขอบคุณครับครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะครับเรามีการทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับก็มีการติดต่อนะครับกับทุกหน่วยโดยเฉพาะมีพี่ใหญ่อย่างทางหอการค้าแล้วก็สภาหอการค้า นะครับซึ่งจะช่วย สื่อสารกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับควรจะ โยกนะครับตัวผลผลิตนะครับที่บอกว่าบางทีบอกผักไปล้นนะครับอยู่ที่ชายแดนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผักมาจากกรุงเทพมาจากส่วนกลางนะครับส่งไปเมื่อตลาดปิดเราก็ต้องโยกไปขายที่อื่นนะครับซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่าไม่มีผลไม้ตัวใดนะครับติดขัดอยู่ที่ด่านชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นกระท้อนแตงโมอะไรต่างๆนะครับก็ผลผลิตที่ออกมาเราก็ช่วยดูดซับแล้วก็กระจายไปยังทุกๆที่ครับ
คือหอการค้าไทยสมาคมการค้าไทยเราเนี่ยเริ่ม จริงไม่ใช่เริ่มอ่ะแล้วก็เป็นห่วงอ่ะทางภาคเกษตรมานานแล้วทีนี้เมื่อปีแล้วเราจัดตั้งศูนย์ AFC ขึ้นมา ซึ่งศูนย์ AFC เนี่ยสำคัญมากในการช่วยแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรของเรา โดยเฉพาะ 3 หมวดคือผักผลไม้สัตว์น้ำสัตว์บกนะครับ เรามีทั้งข้าง demand side กับ supply side ข้าง demand side อันนี้สำคัญมากคือเรามีกลุ่มค้าปลีกค้าส่งทั้งหมดในเครือหอการค้านะฮะซึ่งรวมทุกประเทศแล้วนะฮะรวมมาทั้งประเทศแล้วนะที่มาอยู่ร่วมกับเรามีสมาคมแปรรูปอาหารกสมุทรอยู่กับเราหมดนะครับเรามีสมาคมตลาดสดสมาคมภัตตาคารสมาคมโรงแรมสมาคมเชฟ นะฮะเข้ามาร่วมกับเราหมดในการที่เป็น demand side supply side ก็คือข้อมูลทั้งหมดจากทางกรมค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จากกระทรวงเกษตรนะฮะพาณิชย์จังหวัดหอจังหวัดนะครับที่เราร่วมประสานกันที่คอยแจ้งการล่วงหน้า ไม่ใช่หน้าที่จะมาเคลียร์สินค้าเวลาล้นตลาดนะแต่เป็นการพยายามต้องวางแผนเพื่อป้องกันอย่าให้มันล้นตลาดและสามารถให้ราคาอยู่ได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าแค่ล้นแล้วมาขายหลักใหญ่คือต้องมีการเตรียมตัวก่อนว่าสินค้าจะออกมามากเกินไหมถ้าจะมากเกินต้องรีบประสานก่อนเราจะได้รีบประสานหอการค้าเนี่ยนะร่วมกับค้าภายในเนี่ยไปในส่วนที่จะสามารถระบายของออกไป ข้อสำคัญข้อครับสามารถเป็นศูนย์กลางในการทำ contract farming นะฮะให้ตลอดเวลาหรือว่าพันธสัญญาทางเกษตรเนี่ยนะฮะกับภัตตาคารร้านอาหารซูเปอร์ทั้งหลายงานวันนี้นะครับเป็นความร่วมมือที่เรามองถึงว่ากลุ่มซูเปอร์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ retail ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นเทศกาลผลไม้ทั้งหมดเนี่ยเรามาจัดกันนะฮะเป็น Fruit Festival นะฮะร่วมกันนะข้างในเนี่ยจะเห็นว่ามีมาครบเลยที่ช่วยระบายแล้วก็เราก็มองว่าอย่างบางทีแบบอย่ามาจัดแข่งกันอะนะเราวางตารางปฏิทินแน่นอนเลย ไม่เรา คือเราไม่ได้คู่แข่งกันนะทุกคนคุยกันนะมาเหมาะสมใครจะทำวันไหนวันไหนเพื่อสินค้ามันกระจายออกไปได้เหมาะสมและได้ราคาดีไม่ล้นขึ้นมานะครับท้ายสุดครับฝากอีกทีครับว่า วันนี้ปัญหานะฮะการค้านะฮะการส่งออกระหว่างประเทศเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะและยังมีชายแดนอีกหลายอย่างนะครับอย่างที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีบอกนะฮะ เฉพาะภายในเราเองเนี่ยนะฮะถ้าปรับการบริโภคให้ดีนะครับมีการส่งเสริมไม่ได้ดีนะครับกับสินค้าไทยเนี่ยเราจะช่วยระบายสินค้าเกษตรได้ดีมากนะครับโดยที่ไม่ต้องไปง้ออย่างเดียวเนี่ยจะส่งออกไปอย่างเดียวนะครับ นะฮะ ทุกประเทศตอนนี้นะครับพยายามปรับมาบริโภคภายใน ใช้จ่ายภายในนะฮะจีนนี่ชัดเจนเลยจีนนี่ชัดเจนเลยนะครับนโยบายผลักดันนะฮะการบริโภคจับใช้สอยภายในเนี่ยชี้ให้ความสำคัญมากเช่นเดียวกับประเทศไทยนะครับซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์นะฮะทางทุกกรมตอนนี้เราผลักดันอยู่ครับขอบคุณมากครับ